สวัสดีครับ มีคำถามจากผู้ป่วยไตวายเรื้อรังมากมายนะครับ ถามเข้ามาว่า ผู้ป่วยที่มีไตวายแล้วเนี่ยสามารถดื่มกาแฟได้ไหม พอพูดถึงการศึกษาในกาแฟเนี่ยก็มีผลการศึกษาที่ หลากหลาย มีทั้งบอกว่าการดื่มกาแฟช่วยป้องกันโรคไต มีทั้งบอกว่าการดื่มกาแฟทำให้เกิดโรคไต ไตทำงานน้อยลง แต่ในปัจจุบันก็ถือว่าการดื่มกาแฟไม่ได้เป็นข้อห้ามในผู้ป่วยโรคไตวายนะครับ แต่ว่ามันมีกลุ่มไตวายกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มไตวายระยะสุดท้าย นั่นหมายถึงว่าเป็นกลุ่มที่ไตสองข้าง ไม่ทำงานโดยสิ้นเชิง หมายความว่าการที่ ผู้ป่วยไตวายกลุ่มนี้เนี่ยมีการดื่มกาแฟ เข้าไป การขับถ่ายสารต่างๆที่อยู่ในกาแฟเนี่ยก็ไม่สามารถทำได้ ก็ต้องอาศัยการใช้เครื่องฟอกไตหรือว่าการล้างไตทางหน้าท้องช่วยขับออก นั้นในกลุ่มนี้ก็จะมีข้อจำกัดที่พิเศษกว่ากลุ่มอื่นในการดื่มกาแฟ ผมก็จะสรุปออกไปสักสี่ประการด้วยกันนะครับ ประเด็นแรกเลยคือระดับโพแทสเซียมในร่างกาย ปกติเวลาเราแนะนำคนไข้เนี่ยเราก็จะแนะนำอาหารที่มีระดับโพแทสเซียมต่ำ หลีกเลี่ยงอาหารที่มีโพแทสเซียมสูง เช่นพวกนมเนยถั่วเมล็ดแห้ง หรือว่าพวกผักใบเขียวต่างๆ เช่นพวกคะน้าผักชี กาแฟดำถือว่าเป็นเครื่องดื่มที่มีปริมาณโพแทสเซียมที่ต่ำ แก้วหนึ่งก็ประมาณหนึ่งร้อยมิลลิกรัม ฟังดูก็เหมือนจะมีไม่น่ามีปัญหาอะไร แต่ว่าถ้าผู้ป่วยกลุ่มนี้เนี่ย มีการดื่มกาแฟมากกว่าหนึ่งแก้ว แน่นอนครับปริมาณโพแทสเซียมที่เข้าสู่ร่างกายเนี่ยก็จะทวีคูณ ก็จะมีปัญหาเรื่องของระดับโพแทสเซียมได้นะครับ ดังนั้นผู้ป่วยไตวายเรื้อรังที่เข้าสู่ระยะสุดท้ายแล้วก็ไม่ควรดื่มกาแฟ เกินกว่าหนึ่งแก้วต่อวัน ประเด็นที่สองก็คือระดับฟอสฟอรัส ถึงแม้ว่ากาแฟดำเนี่ยจะมีปริมาณฟอสฟอรัสไม่สูง แต่ว่าในคนทั่วไปนะครับเวลาดื่มกาแฟบางคนก็อาจจะนิยมใส่ครีมเทียมใส่นม นะฮะ ซึ่งปัญหาของสิ่งที่เติมเข้าไปในกาแฟดำนี่แหละครับคือปัญหา เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นครีมเทียมหรือนมก็ตามเนี่ยก็จะมีปริมาณฟอสฟอรัสโดยเฉพาะปริมาณฟอสฟอรัสที่เกิดจากการ สังเคราะห์ ทางเคมี ซึ่งต่างจากฟอสฟอรัสที่ มีในธรรมชาติ ฟอสฟอรัสที่เกิดจากการสังเคราะห์ทางเคมีก็จะยิ่งมีการดูดซึมได้รวดเร็วมากขึ้น นะฮะ มันการที่คนผู้ป่วยไตวายและมีการดื่มกาแฟที่มีการเติม ครีมเทียมเติมนมเข้าไปเนี่ย ก็ต้องตระหนักถึงระดับฟอสฟอรัสในร่างกายด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าถ้าจะดื่มกาแฟก็ให้เป็นกาแฟดำแล้วก็ไม่ควรจะเติมครีมเทียมหรือว่าเติมนม ประเด็นที่สามก็คือว่าในผู้ป่วยไตวายเรื้อรังที่เป็นระยะสุดท้ายแล้วก็ไม่มีปัสสาวะออกมา แล้วคุณหมอจำเป็นต้องให้จำกัดปริมาณน้ำในแต่ละวัน ซึ่งส่วนใหญ่คุณหมอก็จะแนะนำที่ว่าให้ดื่มน้ำไม่เกินหนึ่งลิตรต่อวัน ก็จะประมาณน้ำสี่แก้ว ทีนี้ในคนที่จะดื่มกาแฟก็ต้องคำนึงตรงนี้ด้วยนะครับว่าเราสามารถดื่มน้ำได้ไม่เกินสี่แก้ว การที่เราดื่มกาแฟหนึ่งแก้ว เราต้องหักลด ปริมาณน้ำ ที่จะสามารถดื่มได้ในมื้ออื่นๆลงด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยปริมาณน้ำที่ต้องจำกัดในแต่ละวัน ก็ต้องเอามา คิดด้วยนะครับว่าเราจะสามารถแบ่งมาดื่มกาแฟได้เนี่ยกี่แก้วต่อวัน ประเด็นที่สี่ก็คือเรื่องของระดับความดันโลหิต ในกาแฟเนี่ยก็จะมีสารที่เรียกว่าคาเฟอีนนะฮะ ซึ่งก็มีคนไข้ส่วนหนึ่ง ที่ มีปฏิกิริยาต่อร่างกายกับสารคาเฟอีนเนี่ยก็คือ มีความดันที่สูงขึ้น ชีพจรที่เต้นเร็วหลังจากดื่มกาแฟ ดังนั้นในผู้ป่วยไตวายที่มีปัญหาเรื่องของการควบคุมความดันโลหิต ไม่ค่อยได้นะครับ การดื่มกาแฟ ก็เป็นสิ่งที่ควร จะต้องหลีกเลี่ยง ครับทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับในการที่ผู้ป่วยไตวายเรื้อรังเนี่ย จะต้องเอามาใช้ในชีวิตประจำวันเกี่ยวกับเรื่องของการดื่มกาแฟ ครับขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับ สวัสดีครับ